วันจะพาทุกคนไปกินมูฮัมหมัดไก่ทอดหาดใหญ่ แถวยาวมากนะครับดูดิ วันหนึ่งนี่ใช้ไก่เยอะไหมครับ
250 ตัว
250 ตัวแล้วครับ
จ้ะ
โหดูฉ่ำมากนะฮะนี่ดูดิ
มีดยัดเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันจะพาทุกคนนะครับไปกินไก่ทอดนะครับซึ่งร้านเขาชื่อว่าไก่ทอดมูฮัมหมัดนะฮะเป็นไก่ทอดที่มาแรงแซงโค้งแล้วก็อร่อยสุดในอยุธยาเลยคือเขาเคลมแบบนี้เลยนะเขาบอกว่าขายวันละแบบ150 ตัว เราต้องรีบไปแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้ประมาณ 7:30 แล้วเราแบบเขาเปิดประมาณ 9 โมงแล้วพี่ใช่ไหมไป นั่งรถตู้ไป ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง 20นะครับก็จะถึงอยุธยาเอ้ยไม่ใช่จะถึงร้านไก่ทอดมูฮัมหมัดนั่นเอง
ใครชื่อมูฮัมหมัดอาลีเหรอ
เออใช่เขาเป็นนักชกมาก่อน
ใช่ไหม
ใช่
คือตอนแรกอะที่หนูหาข้อมูลร้านไก่ทอดมูฮัมหมัดอะใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช
มูฮัมหมัดอาลีคนอเมริกา
่โดนหลอกอีกแล้ว ก็คือนามสกุลอัสซานมะ
เออ
เฮ้ยถูกด้วยเหรอ
ไม่กูเออไปก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวหาว่าทิ้งกัน
ถอยหลังลง
โอ้ยถึงแล้ว
เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
กลิ่นหอมมากอะไรนะเกือบคว่ำกลิ่นหอมมากทุกคนหู คนเยอะมากนี่เพิ่งประมาณ 9:20 พอดีเนาะ กระทะเขาแปลกมากเลยอะกระทะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกคนดูดิ แล้วก็มีเหมือนแบบ อะไรฮะ ตะแกรงเหรอ ขอโชว์ให้ดูได้เลยครับพี่ร้อนนะ นี่เป็นกระทะคือทำเองเหรอครับพี่
ใช่สั่งเขาทำครับ
สั่งทำอ๋อ
อันนี้จะเป็นตะแกรงรอง
แล้วมัน อ๋อตะแกรงรองมันช่วยในเรื่องของอะไรอะครับ
ไม่ให้ไม่ติด ไม่ติดก้นกระทะ
ไม่ติดกระทะ โหดูกรอบมากเลยอะทุกคน อร่อยชัวร์จริง น่ากินมาก อยากกินมากเลย ส่วนไหนขายดีที่สุดนะครับ
ขายดีคือมีน่องสะโพกมีปีก
อ๋อเพราะว่าเหมือนน่องสะโพกมันคุ้มสุดอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
คือจะเป็นเนื้อเยอะหน่อย
วันหนึ่งนี่ใช้ไก่เยอะไหมครับเห็นบอกว่า150 ตัวเลยครับ
อ่า 150 ตัว
250 ตัวแล้วครับ
ค่ะ
โอ้แล้วเราก็เอามาแบ่งเป็นส่วนๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ตัวนึงก็ทำ4 ชิ้น
4 ชิ้นตัวหนึ่งได้4
ใช่ค่ะ
ชิ้น
ข้างในก็คือแยกขายต่างหากขายเป็นคู่ละ25 บาท
ข้างในมีอะไรบ้างครับ
มีกึ๋นแล้วก็ตับพวกหัวใจอะค่ะ
ถ้าผมอยากกินตับอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเอาไปทั้งหมดเลย
ถ้ามีก็ได้อยู่ให้ลูกค้าอยู่
ให้ได้
ได้ค่ะถ้ามีเยอะให้ได้ค่ะ
อ๋อ โอเคน้ำมันเห็นเขาบอกว่าใช้เยอะมากเลยใช่ป่ะครับ
วันละ2 ปีครึ่งค่ะ
2 ปี๊บครึ่ง
ค่ะเปลี่ยนทุกวันค่ะ
เปลี่ยนทุกวัน
ใช่
พอดีมันฟูมากน้ำมันต้องท่วมนะฮะการทอดไก่
อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชเดี๋ยวเวลาไก่มันเริ่มสุกน้ำมันมันก็จะยุบลง
ครับ
ฟองจะหายไปค่ะ
แล้วทำไมถึงเขาเรียกว่าไก่ทอดหาดใหญ่เพราะว่าเป็นสูตรหาดใหญ่ละ
ใช่เป็นสูตรหาดใหญ่ด้วยแล้วก็ทอดแบบไม่ได้คลุกแป้งเป็นเครื่องเทศ
แล้ว คุณ แล้วพี่เป็นคนหาดใหญ่ป่ะฮะ
เป็นคนอยุธยาค่ะแต่มีสูตร
อ๋อเป็นคนอยุธยา
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ได้สูตรมาจากหาดใหญ่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขายมานานยังนะฮะ
อ่ารวมๆเลยตั้งแต่เริ่มขาย25 ปี
25 ปีแล้วครับ
25
แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ป่ะฮะ
ย้ายมาตรงนี้ประมาณ5 ปี จ้ะแต่ก่อนนั้นอยู่แถวแถวศาลหลักเมือง
อ๋อ แล้วก็เพิ่ง
ตรงปางช้าง
เรียกว่าอะไรเพิ่งเป็นไวรัลเพิ่งขายดีป่ะฮะหรือว่าขายดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า คือประมาณ3 ปีหลังเนี่ยจะยอดขายพุ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะใช่ค่ะ3 ปีหลัง
อ๋อ เพราะว่ามีคนมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ก่อนก็ขายดีแต่ว่ามันก็จะได้ลูกค้าแบบขาประจำคือเดี๋ยวนี้
แสดงว่าแต่ก่อนก็อาจจะใช้วันละประมาณ100 ตัวอย่างเงี้ยครับ
100 กว่าตัว100 ตัวอะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อแต่วันนี้250ทุกวันนะ
ใช่ ค่ะทุกวัน
แล้วเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เยอะกว่าป่ะครับ
ก็มากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าแม่ค้าคือได้แค่นั้นไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วอ่ะอ๋อ กลิ่นคือดีมากตอนนี้เขาก็กำลังทอดใหม่นะฮะทอดเรื่อยๆเลยทุกคนก็เดี๋ยวเรายืนคิดก่อนว่าแบบจะสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปต่อคิวด้านนู้นก่อนนะคิวก็ยาวมาก อุ้ยเขามียำข้าวหมกไก่เลยเหรอ เมื่อกี้นะฮะบอลไปคุยกับ พี่เขาน่าเป็นเจ้าของหลักเลยป่ะเขาบอกว่าขายมาประมาณ
ใช่เฮียน่าจะเป็นเจ้าของ
ใช่เขาบอกว่าขายมาประมาณทั้งหมดอ่ะ25 ปีได้แล้วแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ประมาณ5 ปี ซึ่งย้ายมาเดิมมาขายวันละประมาณ100นิดนิด150แต่ว่าทุกวันนี้ก็250ทุกวัน
250
ใช่เพราะว่าแบบ
ตัวหนึ่งแบ่งได้4 ชิ้น
ตัวหนึ่งแบ่งได้4 ชิ้น คิดอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่ามันจะได้ประมาณ 1,000 ชิ้นอ่ะ
1,000 ชิ้น
ไม่รวมข้างในนะ
ต่อวัน ได้ทุกคนเดี๋ยวเรา รอสั่งออเดอร์กันครับน่ากินมาก
เขาเปิดเท่าไหร่9 โมงนี้9 โมงครึ่งก็คนรอ
ใช่9:30คนรอเยอะมาก เมื่อกี้ผ่านไปแป๊บเดียวนะฮะทุกคนแถวยาวมากนะครับดูดิยาวถึงนู่นแล้วนะตอนนี้ถึง10 คิวแล้วอ่ะถึงคิวเราแล้วครับสวัสดีครับเอาน่องสะโพก2ครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียว2ครับข้าวเหนียวไปก่อนเลย แล้วก็เอาปีกเต็ม3 ชิ้นครับ ครับแล้วก็เอาไอ้ กรอบๆอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
หนังไก่
หนังไก่ครับ <laughs> หนังไก่ นะฮะหนึ่งแล้วถ้าสมมุติเอาเครื่องในเอาตับอย่างเดียวได้ไหม ขายยังไงอะครับ ตับล้วนฮะ
เอาหอมด้วยใหญ่
เอาหอมแยกถุงหนึ่งเพิ่มด้วยครับ โอ้สั่งไปเยอะนะ ได้เลยครับปกติเตานั้นเตาหนึ่งเนี่ยฮะทอดนี่คือใช้เวลาประมาณ15 นาทีเหรอ15 ถึง 20 นาทีโอเคได้ครับ ได้คิวแล้วครับคิวที่11ต้องรอน่องสะโพกประมาณ15 ถึง 20 นาทีนะครับก็คือเตาที่เราถ่ายเมื่อกี้แหละ ข้าวหมกก็สามารถที่จะเลือกไก่ต้มก็ได้หรือว่าเอาไก่ทอดก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ไก่ทอดจะเป็น ส่วนอกอ๋อแต่อันนี้ก็คือเป็นน่องกับสะโพกสามารถที่จะเลือกได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ช่วงกดอก ใช่ค่ะถ้าเป็นไก่หมกเลือกได้
มีหลายคนนะฮะที่แบบรีวิวบอกมาว่าข้าวเหนียวร้านนี้ก็อร่อยนะนี่กำลังแบบตักกันอยู่เลยใหม่ๆนะฮะ ข้าวเหนียวนี่มีความพิเศษยังไงอะครับคุณนะ
นุ่มค่ะ
นุ่ม
ค้างคืนก็ไม่แข็งไม่เสียจ้ะ
จริงเหรอฮะ โอ้โหข้าวเหนียวนี่ใช้แบบเยอะไหมฮะวันหนึ่ง
ประมาณกระสอบกว่า
ก็บอกว่า
ประมาณ60 โล
75 โล
60 โลประมาณวันหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะฮะเห็นบอกว่าจะเปิดสาขา2แล้วด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ จะเปิดสาขา2ประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะตรงข้ามวัดธรรมิกราชค่ะ
อ๋อ ก็รอติดตามได้นะสำหรับใครที่เป็น
ฝากร้านสาขา2ด้วยนะคะ
นี่ฝากเองเลยนะได้
ถ้าร้านใหม่สาขา2ก็คือเป็นนั่งทานได้
อ๋อนั่งทานได้เลยอ๋อ
จ้ะ มีอาหารขายหลายอย่างมีส้มตำมีอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายอย่างด้วยครับส้มตำด้วย
ใช่ค่ะ จ้ะ
นี่นะครับที่เราสั่งมานะฮะก็จะมีไก่นะครับนี่เลย โหสับมาเรียบร้อยแล้วโหดูฉ่ำมากนะฮะนี่ดูดิอันนี้เป็นเนื้อสะโพกนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นปีกเต็มเรียกว่าปีกเต็มเอาจริงๆชอบกินแบบนี้นะเพราะว่ามันเล็กแล้วก็กระทัดรัดแล้วก็ด้านนี้เป็นแบบตับล้วนนะครับทุกคนนี่สำหรับคนที่ไม่กินเครื่องในชนิดอื่นก็สั่งได้เหมือนกันสามารถที่จะขอได้เหมือนกันนี่เขาให้หอมมาประมาณเท่านี้ด้วยแต่ที่จริงเราว่าถ้าไม่พอเราก็สั่งเพิ่มแบบนี้แหละเราได้กินแบบจัดเต็มทนไม่ไหวแล้วขอกินก่อนเลยชิ้นนี้นะฮะนี่ เป็นน่องใหญ่เราเรียกน่องใหญ่ได้ไหมน่องสะโพกแล้วกัน นี่ปกติคือตาโตกว่านี้นะแต่นี่ใส่แว่นมันเลนส์มันหนาทำให้ตาเล็กนิดนึง
ไม่เชื่อหรอก
โคตรดี ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยทุกคนเอาจริง กรอบมาก อร่อยว่ะ
นี่ข้าวเหนียวดีว่ะข้าวเหนียวเป็นเม็ดแบบนี้แหละ
ข้าวเหนียวนุ่มมากแบบเป็นเม็ดอย่างนี้เลยเนี่ย ข้าวเหนียวนุ่มโคตรทุกคน น้ำจิ้มจะออกสไตล์แบบนั่นแหละมะขามเปียกแบบ หวานหวานเผ็ดเบาๆนี่ว่า ไม่ต้องจิ้มเลยจริง
ดีกว่าฮะ
ไปเลยไม่ต้องจิ้มไปเลย ดีมากอ่ะกรอบนอกแล้วข้างในคือฉ่ำมากนุ่มมากเนื้อดีมากทอดมาแบบสุกดีสุดๆแล้วก็ตัวแบบหนังอ่ะมันอมแบบรสชาติเค็มๆมันๆหอมๆได้แบบอร่อยโดยที่แบบ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วกินแค่กับแค่ข้าวเหนียวก็คือพอเลย
สูตรหมักของเขาอะนะ
ใช่ดีมาก
โอ้ข้าวเหนียวนุ่มจริง
ดีมากเลยทุกคน อร่อยมากเลย ที่มูฮัมหมัดก็ขำเลยอ่ะ
ที่มูฮัมหมัดคือคนไหน
เท้าเอวอยู่นะ
ก็ลองตะโกนเรียกดิ
โอ้โห
หนังไก่
เราจะไม่ให้กลับบ้านนะ
ไหนตอนแรกมันเนี่ยจะไม่กิน
กิน
พลาดไม่กินหอมไม่กินหนังไก่อ่ะ
ของดีต้องสั่งนะแบบตอนแรกใจเราแบบมาเพื่อไก่อย่างเดียวเลยไงข้างนอก
ไม่ อ๋อ
เอาจริงๆแต่หนังไก่
หืม
ร้านเนี้ยคืออร่อยนะแต่ว่าถ้าเทียบกับหนังอันเนี้ยถ้าได้กินแล้วอ่ะหนังอันนี้
มันหมักกว่าไง
ยิ่งกว่าหนังไก่อีก ฮะ
มันโดนหมักมาไง
มันอร่อยกว่าอีกอ่ะ มันว่าอันนี้น่าจะกรอบกรุบกรอบมากกว่า
อยากได้
อยากได้ปีกบน
ปลายปีก
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
ใช่ไหม
ปีกบนคืออันนี้ปีกกลางคืออันนี้นี่
เอาเหรอ
ปลายปีกคืนนี้เอาไปเลย
คือปลายปีก
แบ่งกันลง
เอาไปเลยครับ
แบ่งกันลงตัวตลอด
ลงตัวตลอดแล้วพี่ชอบตรงไหน
น่อง
เอ้ยลงตัวเอาไปเลย
<laughs>
ชอบตรงนี้ปีกกลาง
ไก่ทอดมันต้องติดเค็มอ่ะ แบบหวานๆจะไม่ค่อยอร่อย
ใช่
แต่ตอนนี้ติดใจแล้ว
อ่า
แย่ละอยุธยาเท่าไหร่ชั่วโมง20 จากออฟฟิศ
ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงนิดๆถ้ารถไม่ติดก็แป๊บเดียวเอง
ก็ไม่ไกลมากนะ ขายตั้งแต่9 โมงถึงกี่โมงครับคุณยาย
ร้านเปิด8 โมงอ๋อ8 โมง
อ๋อ8 โมง
จ้าปิดบ่าย 2 แต่
หมดก่อนบ่าย 2ไหมครับ
ก็น่าจะหมดก่อนทุกวัน
ทุกวันด้วย ยิ้มเขินๆแบบนี้แสดงว่าแป๊บเดียวหมด ชัวร์ มาต่อไปชิมตับกันบ้างนะครับนี่ตับโอ้โห ดึงให้ดูนี่ นี่นะครับตับ ไม่แพ้นี่เลยอ่ะ ตับปิ้งที่บอลชอบกินอ่ะอร่อยกว่าด้วยเพราะมันทอด
มันทอดมันแห้งกว่า
มันมีความกรอบของปลายขอบๆนึกออกปะ แต่ว่า รสชาติมันจะเค็มๆเอ้ยรสชาติมันจะไม่เค็มมากทุกคนแต่ว่าแบบติดออกแบบหอมๆไม่ไหม้เบาๆ
ไม่แต่ตัวตับมันหวานมันมีความหวานของตับอยู่ไง
หวานไหมหรออันนี้หรออันนี้ไม่ค่อยหวานมากนะ ตัวเนี้ยแล้วก็จะมีความแบบแห้งๆหน่อยใครที่แบบชอบตับฉ่ำๆอาจจะไม่ชอบ แล้วบอลชอบอันนี้มาก โหดูเนื้อดิครับทุกคน ดูนี่ดิ โอ้ย ดูดิ ชิ้นเนี้ยใครจะไหวอะใครจะทนไหวดูเนี่ยอร่อยสุดเลยตรงเนี้ยขอบกรอบมากแล้วเนื้อฉ่ำมากดูดิ เราก็โปะไปเลยแบบคล้ายๆซูชิอย่างเงี้ยแบบ
ทำให้เลอะมือ
น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ใส่
ไม่ไข่ด้วยเหรอ
ไม่ใส่ตรงนี้อร่อยที่สุดแล้วเชื่อป่ะตรงเนี้ย
เชื่อ
กรอบโคตร
เอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อต้องชิม หนีบยัดเลย
อยากให้ทุกคนได้ลองกินจริงๆ
พี่โนมาแล้วมันไม่
อันนี้นะครับคุณน้าเขา ให้มาชิม ตอนแรกบอกว่าขอแค่ ข้าวก็พอครับไก่ไม่ต้องแล้วเพราะว่าไก่เรามีเยอะมากแล้ว แต่ข้าวเขากลิ่นหอมมากเลยทุกคนดูดินี่ บอลขออนุญาตฉีกให้มันเป็นชิ้นๆเพื่อในการรับประทานให้ง่ายขึ้นนะทุกคนนี่ มาพร้อมไหมพร้อมมากถามเองตอบเองนะครับ โอ้ยสีมันขับกันได้ดีมากนะฮะทุกคน
ข้าวดีปะ
ดีอยู่แล้วข้าวมีความแบบ หอมเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องแกงครับไม่ใช่เครื่อง
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ
เทศหอมเครื่องเทศมากแล้วก็ข้าวค่อนข้าง นุ่มไม่แข็งเลย ไปครับนี่โหคำนี้คือตายเอาจริงๆกรอบอีกแล้วนะฮะราดน้ำจิ้มเข้าไปแล้ว พอมันเป็นไก่ทอดมันมี texture ของหนังที่กรอบ มีแบบความนุ่มข้างในของไก่แล้วก็ตัวน้ำจิ้มของเขาเนี่ยอร่อยเลย โอ้โหทุกคนบอกเลยว่าต้องขอปรบมือนะฮะให้ ร้านเขาให้ไก่เขาจริงๆนะครับมูฮัมหมัดไก่ทอดหาดใหญ่นะครับอร่อยแบบสมคำร่ำลือมากจริงๆนะฮะใครนะครับที่อยากมากินตามบอลนะทุกคนบอกเลยนะฮะว่าต้องมานะครับต้องมาจริงๆนะมาตั้งแต่8 โมงได้ยิ่งดีคือร้านเขาเปิดตั้งแต่8 โมงแต่ว่าหมดเร็วสุดคือประมาณเที่ยงอะไรนะ
ถนนอะไร ร้านเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหน เออเอางั้นนะเอามาเอามาเอามา
โอ๊ะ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 
เอา
นี่นะครับถ้าใครอยากมากินไก่ทอดมูฮัมหมัดไก่ทอดหาดใหญ่นะครับนี่มาได้เลยนะฮะร้านเขานะครับอยู่ตรงถนนอู่ทองตำบลประตูชัยนะครับอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับฝั่งตรงข้ามสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นั่นเองหรือว่าจะมาตาม Google Map ข้างล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย